อบอุ่นใจ จริงๆอยากให้เธอได้ฟัง บอกยังไง ก็ไม่พอเท่าใจ ที่ฉันมี อยากให้เธอรู้สึก ถึงสิ่งนี้ในใจ ซึ้งใจซึ้งใจซึ้งใจ รักมากมายและขอบคุณ
ครับผมบีม เอ เอฟ สิบ ครับผมก็สำหรับซิงเกิลแรกในชีวิตนะครับเป็นเพลงพรุ่งนี้จะไม่ยอมครับเป็นเพลงเกี่ยวกับเพลง pop dance ครับใน เอ็ม วี ก็จะบอกเกี่ยวกับท่าเต้นต่างๆแล้วก็เป็นแนวแนวเกี่ยวกับผู้ชายกับผู้หญิงสองคนครับเหมือนว่าเป็นแฟนกันแต่ก็เหมือนว่าผู้หญิงอ่ะไปทำผิดอะไรมาแล้วมาขอคืนดีผู้ชายแล้วผู้ชายก็บอกว่าวันนี้ผมอาจจะแบบให้ให้คืนดีกับคุณแต่บอกว่าวันนี้เรายอมคุณแต่พรุ่งนี้จะไม่ยอมครับก็เลยเป็นที่มาของเพลงพรุ่งนี้จะไม่ยอมครับผม อ๋อผมจะบอกว่าในเพลงนี้คือเป็นตัวของผมจริงๆเลยครับเหมือนว่าพี่ๆทางสหภาพแล้วก็ True Fantasia เนี่ยได้ร่วมมือกันแล้วก็เหมือนว่าดู character ครับในที่บ้าน True เอ เอฟ สิบ ของผมครับที่ผมได้ไป ไปอยู่ในบ้านนั้นคือเป็นตัวของผมจริงๆแล้วเป็นแนวแบบขี้เล่นแล้วก็ผมถนัดชอบแบบ pop dance เต้นด้วยครับเหมือนพี่เขาก็เอาตัวตนของผมจริงๆมาเลยแต่งเพลงนี้ครับผมมีครับตอนนี้ตอนนี้สามารถดาวน์โหลดได้ทาง true music dot com ครับแล้วก็ที่สามารถโหลดลิงโทนได้นะครับดอกจันสองสี่ตัวครับผมแล้วก็พูดว่าพรุ่งนี้จะไม่ยอมครับผมก็จะได้ลิงโทนอยู่ในโทรศัพท์มือถือของทุกคนแล้วครับอันนี้จะเป็นเฉพาะ True นะครับผม อย่างนี้ก็คงต้องจัดมาเต็มเต็มคือแบบมาตาต่อตาจะหนีจะหลบได้ไง ได้ที่ยอมยอมก็อยากเอาใจต่อใจแต่ขอช่วยจำให้หน่อยพรุ่งนี้ฉันจะไม่ยอม ครับผม
อย่างนี้ก็คงต้องจัดมาเต็มเต็มก็แบบมาตาตาตาจะหนีจะหลบได้ไง
ขอบคุณครับ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรา ทู เอ เอฟ สิบ ค่ะ
ค่ะมุกค่ะ
เต้ยค่ะ
แล้วก็หงหยกค่ะ ก็ฝากผลงานของพวกเรานะคะ วันนี้ก็เป็นวันเปิดอัลบั้มของพวกเรานะคะ อัลบั้มรักและขอบคุณ เอ เอฟ สิบ ค่ะ ซึ่งก็มีซิงเกิลของตัวเองด้วยนะคะ ของน้องมุกเพลงชื่อว่า
ชื่อเพลงเหมือนเดิมแต่ไม่เหมือนเดิมค่ะ
ของพี่หงหยก
ของหงหยกก็จะมีเพลงชื่อว่าแล้วเขาก็รักกันนะคะ เป็นสไตล์ป๊อปร็อกค่ะ
อ่าพี่เต้ย
ค่ะแล้วก็เต้ยก็ฝากเพลงรอด้วยนะคะ เป็นเพลงแบบว่าช้าๆซึ้งๆโดนทีเดียวนะคะ กับคนที่รอใครสักคนเออ
อ่า ค่ะของมุกนะคะ เพลงเหมือนเดิมแต่ไม่เหมือนเดิมก็คือเหมือนกับเป็นคนที่เราอยู่ด้วยกันมาแบบ อยู่แบบว่าแบบคุ้นเคยกันอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าวันหนึ่งเขา แบบว่าแปลกไปอย่างเงี้ย ซึ่งแบบเราความรู้สึกของเราเราก็ต้องรู้อะค่ะว่าเขาเปลี่ยนไป ก็จะเป็นแบบ อารมณ์แบบเศร้าๆอะไรเงี้ยค่ะ แบบบ่นกับตัวเองเป็นเพลงช้าค่ะ ก็มีบ้างไง
แล้วอันนี้นะคะเศร้าๆเหมือนกันใช่ป่ะกัน
ใช่แต่ของเต้ยจะเศร้าแบบว่าเราอย่างที่รอแล้วก็รักเขาเพราะว่าเราอะ
เต็มใจใช่ไหม
เราไปรักคนที่เขาแบบว่าไปรักคนอื่น แต่ว่าในเมื่อเรารักเขาไปแล้วเราก็เออเรายืนยันที่เราจะรอเขาอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นแบบแนวแบบผู้หญิงหวานๆอะไรอย่างงี้เป็นตัวเองเบาๆค่ะก็จริงๆเต้ยก็มีมุมแบบนั้นบ้างเนาะ <laughs> ใช่ก็ขอฝากเพลงรอไว้ด้วยนะคะรับรองว่าโดนแน่ๆนะคะสำหรับคนที่แบบกำลังรอคอยใคร
ของหงหยกนะคะ ก็ตามชื่อเพลงเลยค่ะ แล้วเขาก็รักกัน มันจะมีท่อนแบบแบบเอ้ยมันเจ็บแบบนี้เลย เจ็บแบบนี้เลย เข้าใจบ้างไหม
เออนี่อกหักกันหมดเลยใช่ไหมเนี่ย
อกหักมากนี่แก๊งอกหักนะเนี่ย
ไม่ไม่มีใคร in love อะค่ะ
แก๊ง
ใช่
อกหัก
อ่าเริ่มที่ของหยกก่อนอ่ะ
อ่า แล้วเขาก็รักกัน เขารักกัน ฉันมันอิจฉาเกินไป หรือเปล่า
อ่าเพลงเหมือนเดิมแต่ไม่เหมือนเดิมนะคะ
เหมือนตัวเธออยู่ตรงนี้ หัวใจไปอยู่ที่ไหน ดูไม่เคยเหมือนคนเดิมที่ฉันนั้นเคยเคยรักมากมาย
อ่า
เอ้ยประมาณนี้
อ่าประมาณนี้
ค่ะ มาเพลงเศร้าอีกเพลงหนึ่งแล้วกันนะคะเศร้าหมดเลย แล้วเธออยู่กับคำว่าเหงา เศร้ามาพอหรือยัง ทำไมยังฟังยังจำเรื่องเก่า ชอบคอยบอกใครๆให้ลืมแล้วทำไมตัวเองไม่ทำเล่า
นี่นี่ถ้านานกว่านี้จะร้องจบเพลง
นี่ จะจบแล้วอีก
อ่าจะจบแล้ว
เป็นคนที่
นิดนึง
นะคะ
ชอบโปรโมทเพลงมาก เพราะว่าจริงๆแล้วบริษัทเราเนี่ยมีบริการโหลดเสียงเพลงรอสายด้วย
ขอ ขอเล่านะคะ
ไม่ว่าจะเป็นคนที่โทรเข้า
ใช่ค่ะ เป็นริงโทนด้วย
คนที่ใช้ True เนี่ย
เรา อ่า
อืม
ถ้าแบบว่าเพลงดังบนรถไฟฟ้าก็ไม่รับ
แล้วเสียงย้อนสาย
เปิดก่อนให้เขาได้ฟังทั่วๆกัน
เพราะว่าเราเนี่ยจะใช้เพลงตัวเองทั้งเป็น ringtone แล้วก็เป็นทั้ง calling melody ดังนั้น
ไม่รับ
ก็จะฟังกันทั้งคนที่รอแล้วก็คนที่รอสาย <laughs> เพื่อที่จะให้เขาจำเพลงเราได้ไง
คุ้นหูอ่ะ
อ๋อ
เออ
โปรโมท
เรา
จะเป็นแบบ
ไง
ต้องช่วยกันโปรโมทนิดนึงนะคะ
เออโปรโมทตัวเองนิดนึง
เดี๋ยวใช้วิธีนี้บ้าง
เราต้องใช้นะคะ
ใช่ต้องสู้ทีเดียว ทำไมต้องฟังใช่ไหมคะเพลงรอ อะ มันฟินมากค่ะสามคำ
คิดไม่ออกอ่ะอาเหรอ
ของหงหยกเหรอ มันเจ็บมาก
มันเศร้ามากค่ะ
อกหักกันหมด
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วเธออยู่กับคำว่าเหงา เศร้ามาพอหรือยัง ทำไมยังฟังยังจำเรื่องเก่า
สวัสดีค่ะนัน เอ เอฟ สิบ นะคะ ก็สำหรับเพลงนั้นนะคะที่เพิ่งออกมากับอัลบั้ม เอ เอฟ สิบ รักและขอบคุณนะคะ ชื่อเพลงว่าขอให้มันจริงค่ะ ก็เป็นเนื้อหาเกี่ยวกับความรักที่อาจจะเป็นคนที่เคยผิดหวังมาเยอะแล้ว แล้วก็อยากได้ความรักที่สมหวังสักทีนะคะ ก็แค่บอกเขาว่าเฮ้ยแค่คุณรักเราก็พอแล้วแค่นั้นน่ะเราขอให้มันจริงนะตรงนั้นน่ะแล้วก็ขอให้รักเราแค่นั้นไม่มีไม่มีอะไรยากสำหรับเราแค่คุณรักเราค่ะ ก็จริงๆมันโรแมนติกนะ แต่มันอาจจะฟังดูแบบว่าเป็นร็อกนิดๆเลยอะค่ะ แล้วก็ฟังสบายๆ ฟังได้ทุกแนวทุกคนเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายฟังได้หมดเลยค่ะ แล้วก็ยังไงก็ฝาก เอ็ม วี ของพวกเราด้วยนะคะ เอ เอฟ สิบ ทั้ง สิบสอง คนนะคะ แล้วก็อัลบั้มของเราวางแผงแล้วนะคะวันนี้นะคะ ก็เอ่อยังไงติดตามพวกเรา เอ เอฟ สิบ ได้นะคะ ทุกช่องทางเลย แล้วก็ของนั้นก็ผ่าน Instagram Twitter นะคะ The Conando นะคะ
เธอปากเธอว่ารัก เธอรักเธอมาจากหัวใจ ที่เหลือมันจะเป็นอย่างไร ก็ไม่สำคัญ ถึงแม้จะลำบาก ก็พร้อมจะแบกรัก ไม่หนักหรอกนะใจ ขอให้มันจริง ปากเธอว่ารัก
ขอบคุณครับ
เธอรักเธอมาจากหัวใจ ที่เหลือมันจะเป็นอย่างไร ก็ไม่
สวัสดีค่ะเบล เอ เอฟ สิบ นะคะวันนี้นะคะเบลก็อยู่ที่งานเปิดตัวอัลบั้ม เอ เอฟ สิบ รักและขอบคุณค่ะยังไงก็ คือวันนี้จะแอบมาฝากเพลงตัวเองแล้วก็เพลงของเพื่อนๆนะคะเพลงของเบลนะคะเป็นเพลงแรกที่เบลแบบว่าตามแล้วก็ตามประกวดแล้วก็ค้นหาเพลงนี้มานานมากนะคะเพลงอยากให้ฉันเป็นคนสุดท้ายของเธอค่ะยังไงก็ฝากเพลงนี้ไว้ด้วยนะคะก็เข้าไปฟังกันเยอะๆแล้วก็ฝากเพลงของเพื่อนๆอีกสิบเอ็ดคนที่เหลือด้วยนะคะเพราะว่าอัลบั้มเนี้ยพวกเราค่อนข้างจะเต็มที่กับการทำงานมากแล้วก็ตั้งใจให้อัลบั้มเนี้ยออกมาดีที่สุดค่ะ ก็อยากเป็นคนสุดท้ายของเธอเหรอคะก็ตอนนี้ยัง ยังไม่มีคนสุดท้ายค่ะก็ต้องหากันต่อไป <laughs> สำหรับการถ่าย เอ็ม วี อะค่ะก็ถ่ายไปเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เอ็ม วี เพิ่งปล่อยไปเมื่อประมาณสี่วันที่สี่วันที่ผ่านมาค่ะ ค่ะ มาฟังกันเลยนะคะเพลงอยากให้ฉันเป็นคนสุดท้ายของเธอนะคะ อยากให้ฉันเป็นคนสุดท้ายของเธอเป็นรักสุดท้ายของเธอ เหมือนที่เธอเป็นเพราะว่าเธอเป็น รักสุดท้ายของฉันอยากให้เราเป็นคนสุดท้ายของกันและกันฉันและเธอ ขอให้มีเราขอให้เป็นเราขอให้เรา เป็นจริง ก็ใครที่ฟังเพลงนี้นะคะ ก็ขออวยพรให้พบเนื้อคู่เร็วๆนะคะ
สุดท้ายของเธอเป็นรักสุดท้ายของเธอ เหมือนที่เธอเป็นเพราะว่าเธอเป็น
สวัสดีครับถังเบียร์ True Fantasia ครับผม
ครับผมผมเหินฟ้า True Fantasia ครับ
ตอง True Fantasia ครับผม
ครับผมสำหรับซิงเกิลแรกของถังเบียร์มีชื่อเพลงว่าโลกมันกลมครับผม
ของผมชื่อเพลงว่าถ้าฉันเป็นเธอครับ
ของผมเด็กเล่นขายของครับ
ครับผมยังไงก็ขอฝากผลงานพวกเราด้วยนะครับกับอัลบั้ม เอ เอฟ สิบ รักและขอบคุณครับยังไงพวกเราก็ตั้งใจมากๆเลยกับซิงเกิลแรกแล้วก็อัลบั้มแรกของพวกเราครับผมก็
ตลอดสามเดือนนี้เนาะใช่ไหมที่เราแบบทำงานมาแบบอย่างเลยแล้วก็จะออกมา
ใช่
ออกมาก็ข้ามปีเลยทีเดียว
ใครอยากฟังพี่ตองลองร้องของเพลงบ้าง
ก็โตโตกันแล้วไม่ใช่เด็กเล่นขายของ
เอาแต่เสียงท่าไม่เอาได้ปะ
ไม่เอาทำไมอ่ะก็แบบแบบ
ขอนิดนึงขอนิดนึงท่อนฮุก
เธออ่ะเอาเอาท่อนฮุกเหรอ ก็โตโตกันแล้วไม่ใช่เด็กอนุบาลไม่ใช่มัธยม
มหนึ่งขึ้นมสอง
ก็โตโตกันแล้วไม่ใช่เด็กเล่นขายของ
ไม่ต้องมีรูปผมอ่ะโอเคตาเหิน
เดี๋ยวที่มาก่อนถามที่มาก่อนดิอ่ะ
เอาที่มา
ถามที่มาเพลงนี้มันเป็นเพลงที่เกี่ยวกับฟังง่ายๆเนาะเรียกว่ามันฟังง่ายๆเป็นเพลงแบบป๊อปร็อกฮะเป็นเพลงป๊อปร็อกอาจจะพังขึ้นมาเลยก็ได้เพราะเพลงนี้ฟังง่ายๆไม่ต้องไปคิดแบบลึกอะไรเลยเพลงนี้เกี่ยวกับเปรียบเปรยระหว่างความรักเราไม่ใช่เด็กๆแล้วนะที่เราแบบ เราโตแล้วอะไม่ใช่เด็กแล้วอะความรักอะไรมันเล่นเล่นกันไม่ใช่ เข้าใจปะเข้าใจปะ
เข้าใจ
ใช่ฮะประมาณนี้
ครับผมของผมชื่อเพลงถ้าฉันเป็นเธอครับผมก็ เป็นเนื้อหาประมาณว่าผู้ชายคนหนึ่งครับแอบชอบผู้หญิงคนหนึ่งแต่ว่าผู้หญิงคนเนี้ยยังลืมแฟนเก่าไม่ได้แน่ผู้หญิงคนนี้ยังลืมแฟนเก่าไม่ได้ครับผมผมก็เลยบอกว่าเอ้ยถ้าฉันเป็นเธอฉันจะไม่รอเขาหรอกไม่รอให้เสียเวลาอะไรอย่างงี้เพราะว่าแบบเราแบบเริ่มมารักคนที่เขารักเราดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วผมก็ได้มีส่วนร่วมแบบว่าคิด ad-lib หรือเปลี่ยนเมโลดี้เกี่ยวกับเพลงนี้ครับผมเป็นซิงเกิลแรกในชีวิตของผมเลยครับผมตื่นเต้นมากอะไรครับได้ครับผม
ถ้าฉันเป็นเธอจะขอคืนมาหมดทั้งหัวใจ และจะลองเอาไป ยกให้กับคนที่ยินดีไม่มีที่รักก็รักกับคนที่เรามีแบบนี้ดีกว่าเธอจะรักสักคน
ครับผมฝากด้วยนะ
ครับ สำหรับของถังเบียร์กับเพลงโลกมันกลมครับผม
โลกมัน
โลกคงไม่แบนหยุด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 นะ
วงลีไหมเหรอ
กลมสำหรับเพลงโลกมันกลมถังเบียร์ที่มาของมันก็คือ เป็นเหมือนการสัญญาเนาะของคนสองคนว่าเราเลิกกันแล้วเราจะเป็นพี่น้องกันเป็นเพื่อนกันแต่จริงๆแล้วในในสถานการณ์จริงทุกคนก็คงทราบดีว่ามันมันเป็นไปไม่ได้เนาะมันอาจจะอึดอัดบ้างเล็กน้อยถึงปานกลางก็มาฟังกันเลยดีกว่ากับท่อนฮุกโลกมันกลมครับ โลกมันกลมไม่ตั้งใจ ไม่รู้เลย ว่ามันทำให้เธอลำบาก
ต้องตีข่าวนี้นึง
ใจ มากชะนี้โทษทีที่ทำวุ่นวายเดี๋ยวก่อนนะ ออกคนเดียวป่ะไม่ใช่
ไม่ก็เพลงดัง อ๋อเพลงดัง
อ๋อไม่ใช่บอยแบนด์ไม่ใช่ ครับผมก็ยังไงก็ ฝากติดตามผลงานด้วยครับ
ฝากติดตามอัลบั้มเอเอฟ
สามารถโหลดได้ทางไหนครับ
สิบ เนาะ
ครับผมสามารถดาวน์โหลดได้ที่ iTunes นะครับ แล้วก็ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูมิวสิก ดอท คอม ครับ หรือว่าจะยกหูขึ้นเป็นโทรไปเลยดอกจัน ไม่ใช่ดอกจันสิ กด สอง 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 ครับผม สอง สี่ ตัว แล้วก็บอกไปได้เลยว่าเราอยากการต้องการเพลงอะไรในค่าย True หรือว่าต่างๆ ครับผมก็
ใช่ได้ทั้ง
ใช่แล้ว
ตามผลงานพวกเราด้วยใช่ครับผม
Calling Melody ด้วย ใช่เสียงรอสายเลย
ครับผม
ใช่ครับฝากด้วยครับ
หากวันหลังถ้าบังเอิญเดินสวนกัน แกล้งไม่เห็นไปเลยก็ได้ ถ้าไม่เต็มใจเธอกัน ไม่ต้องกล้ำกลืนอย่างนั้น ให้ฉันเป็นอากาศไป